ค่ะแอะค่ะอะไรนะคะ พี่แนท พี่แนทเอง <laughs> พี่แนทต้องช่วยพี่แนทเองด้วยนะ ผมมันติดไหล่หนูอะ สวย <laughs> ค่ะอันใหญ่
7 นาทีสุดท้ายของชีวิตหลังจากเราลาลับไป มันจะใช้ภาพชีวิตความทรงจำฝังหัวใจ ในช่วงที่สวยงามที่สุดช่วงเวลาที่ดีที่สุด ใน7 นาที
โอเค ได้ละ
ถ้าเธอยังไม่รู้
ถ่ายจากไลฟ์ได้ไหม
สำคัญแค่ไหน
ถ่ายจากไลฟ์มันแบบอันนี้ดีอะ
ไปว่าฉันแน่ใจ
อ๋อก็ผิด
มันเป็นเรื่องจริงเธอคือ7 นาทีสุดท้ายก่อนฉันจะหายไป ความทรงจำสุดท้ายมันคงจะใช้เป็นภาพเธอคนเดียวให้เป็นภาพสุดท้ายก่อนฉันจะหายไป
รูปสวยนะ
ความทรงจำที่เหลือที่สุดมันคือทุกวินาทีที่ใช้
อือหือไฮไลท์หนู ยิ้มยิ้ม จริงจริงหนูแบบอันนี้จริงๆหนูถ่ายจริงๆแล้วทุกคนก็พิมพ์มายิ้ม โอเค เดี๋ยวพี่พลอยจะขอเอาออกนะคะแล้วก็ คือน้ำมันก็ยังมีอยู่แต่ว่า ยังไม่อยากเอามันออกจากช่ออะ รู้สึกว่าชอบช่อมันด้วย น้องคนนี้เหี่ยวแล้ว เขารัดแน่นอยู่แฮะ ตัดไหมคัด คัดไหม พี่พลอยใส่เสื้อฤดูใบไม้ร่วงเป็นเรื่อง แปลก หมายความว่าไงอ่ะตัดได้ เขาหากรรไกรไม่ได้ แป๊บนะ หนูว่าหนูแฮป หนูมี ใช่ไหมอ่ะอ๋อนี่ไง คือเอาไว้แกะแบบสมัยเรียน แล้วก็เลยยังไม่ได้ทิ้ง อ๋อ เขาใส่อันนี้ไว้ข้างใน พี่ ตกใจหมด คืออยากจะแบบ บอกแอคเคานี้มากเลย แบบปิ้วเลย อยู่ต้องโดน report อะไรอย่างเงี้ย อ๋อ เขาใส่อันนี้ไว้ข้างในค่ะทุกคน เพื่อที่จะให้มันแบบ ตั้งอยู่ แต่ว่ามีความดอกไม้ร่วงปะ บอกเลย บอกเลย ไม่ใช่ ชีแบบ ชีตัวปลอม หายตัว
รู้สึกไหม ว่ามีใครที่แอบมองคุณอยู่
อุ๊ย อยากให้ทุกคนเห็นอะ
แค่จะขออนุญาตเฝ้าดู สัญญาจะไม่
ไปด้วยกันนะ
ให้คุณลำบากใจ แต่ถ้าไม่ได้มองฉันคงจะทนไม่ไหว
ใช่ใช่ สายคนนั้นเขาสายเปย์อยู่แล้ว <laughs> คมแค่ไหนก็ยังตัดใจไม่ได้นะคะ เฮ้ยพูดอะไรอ่ะ อะ อันนี้สวย อ่ะ เจอแบบนี้ต้องมีนี่ นั่นไงจริงด้วย เออเขาก็มีแบบทริคเพิ่มของเขานะ อีกแล้วแน่เลย ไม่ใช่แฮะ ไอ้กิ่งอันนี้คือมันเหี่ยวแล้ว ขออนุญาตเอาออกนะคะ
ว่าวันนี้คุณรอพบใคร
ไม่เอามือตัวเองนะพลอยนะ น้องไม่อยู่ แต่น้องไม่ออกไม่เป็นไร หึ ทำไมมันแข็งแปลกๆแบบนี้ก็ด้วยเหรอ อ๋อไม่ใช่ เริ่มมาละคุกกี้มันเริ่มแบบกลับมามีชีวิตละ คือมันจะกลับมามีชีวิตกว่านี้ถ้ามันไปอยู่ในแจกัน แต่ว่าเราไม่อยากเอามันออกจาก ช่ออะ <laughs> ได้ครับ ชิวๆ กีบร่วงเต็มเลย อุ๊ยน้องเปื้อนน้ำ ครับผม ฮึบ ฮึบมองไม่เห็น มองไม่เห็นครับ ร้านเขาทำได้ตรง reference ไหมคะคุกกี้
ที่เรารักใคร เห็นเลยว่าต้องพยายามเท่าไร ข้ามอะไรด้วยกันมาตั้งมากมายบางอย่างก็ยากที่จะปรับรับมันให้ได้ จนวันที่ต้องจบ
สวยมาก
พบว่าใจระแวงที่ยังค้าง
OMG is Bogie Lion
โลกของฉันใบเดิมก็ยังหมุน
เมื่อก่อนมีคนบอกว่าหน้าพลอยพลอยเหมือนโบกี้ไลออนด้วยนะ
เวลา
น้องๆเนี่ย
อยากกลับมาแก้ไข
<coughs>
ทำความเข้าใจ ว่าเรานั้นคงเปลี่ยนใครไม่ได้
แต่ว่าไม่เหม็นนะ ปกติถ้าเน่าขนาดนั้นน่าจะเหม็นแล้ว
เรียนรู้จนเจออีกครั้งเพิ่งเข้าใจ ยินดีกับรักครั้งใหม่
น้องเหี่ยวแล้วอะแม้จะเหี่ยวแค่ตรงนี้แต่ว่าก็เหี่ยวแล้ว
ใจที่ครั้ง